โอเค NoPee ถอดหมวกออกหน่อย ทำไมต้องให้กูถอดด้วย โอเค ถอดหมวก มึงพร้อมยัง มึงพร้อมยังแชท ไอสัตว์ ขอนักหนาให้กูถอดหมวกเนี่ย มึงพอใจยังสัตว์ ฮะ พอใจยังถอดหมวกเนี่ย ไอห่าแชท โห NoPee ไปบวชมาเหรอ บวชพ่อมึงสิแชท นะ กูมีคิ้วดำแบบเนี้ยมึงกูเหมือนกูบวชเหรอ กูแค่ตัดผมไอสัตว์ แล้วถามอีกไงทำไมผมกูหาย มันปิวมั้งไอ้เหี้ยวู้ อ่ะแชท3 นาทีต่อไปกูบวชแล้วอ่ะ เนี่ยกูเป็นพระแล้วแชท <coughs> ถ้าใครอยากจะเรียนวิชาเสาเหรียญก็บริจาคให้ตรง live stream NoPee ได้นะครับ 40 บาทนะครับทุกคน 40 บาท มันจะขึ้นข้างบน นั้นเตือนครับว่าใครส่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิชาเส้าหลินให้ทุกคนดูเอง ผมบวชมาแล้ว เรียบร้อยเนี่ย นุ่งผ้าเหลืองเนี่ย เห็นไหม เห็นปะมี signature ด้วยเนี่ย เนี่ย มี signature เนี่ย เห็นปะวัดเส้าหลินเนี่ย เห็นปะเนี่ย กูมีประทับตา เห็นปะ กู qualify แล้วเว้ยแบบ100%บริจาค 40 ได้มาเรียนกับกูแน่ครับ กูมีวัด เดี๋ยวจะเอาเงินที่ได้บริจาคไปพัฒนาวัดด้วย ส่ง 500 ได้ไหมเท่าไหร่ก็เอามาเลยครับ ผมจะสอนวิชาเส้าหลินให้แม่งโคตรภูมิใจกับประทับตานี่เลยว่ะ มีประโยชน์ก็วันนี้แหละสัตว์ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้พวกคนเขาศรัทธากับวิชาเส้าหลินของ NoPee นะครับ ให้เขาบริจาคมา 40 นะครับ แล้วเราก็จะ สวดมนต์เนี่ยเขาขอให้เขาโชคดี โอเค ส่งไม่ได้ โอ้ไม่ส่งไม่ได้ ตังได้ติปเลย โอเค WTF Man ก็ได้ส่ง
I sud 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 I sud
เขาก็ได้ส่ง บริจาคมาให้กับ
I sud I sud I sud I sud
อาตมา NoPee ครับเจ้าอาวาสของวัดเส้าหลินใหม่นะครับ ก็เป็นเงินจำนวน 40 บาทนะครับ ผมก็ อาตมาขอขอบคุณนะครับ ที่จะมา support channel ของอาตมานี้อาตมาได้ 40 แล้ว เออขอบคุณโยม ในเงินเรา จะไปพัฒนาวัด เอาไปพัฒนาช่องอาตมาจะซื้อเกมมาเล่นเยอะๆเลยโยม เดี๋ยวเรื่องสอนวิชาเส้าหลินค่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ ขอเล่นเกมก่อนแล้วกันขอบคุณสำหรับ 40 บาทที่บริจาคมา